กราบสวัสดีครับคุณผู้ชมที่น่ารักทุกท่านด้วยนะครับ วันนี้มาพบกับเกม Call of Duty Warfare กันนะครับผมจับเจ้าปืนครับ CR56 นั่นเองนะฮะเดี๋ยวเราจะมาดูของแต่งกันเลยนะครับ ว่าวันนี้แต่งอะไรไปบ้างนะฮะของแต่งที่ผมใช้ใน CR56 AMAX นะครับก็ประมาณนี้เลยนะครับ เพื่อนๆก็ลองเอาไปปรับใช้กันดูได้นะครับ เดี๋ยวไปรับชมไฮไลท์เด็ดๆกันได้เลยนะครับ Let's go ดูมี
เออได้ยิงอยู่
มันละมึง มาดิกูจะยิงให้ไส้แตก
ทำไมผมได้ยิงอยู่ เล่นดักมุมเอา
เออ
โผล่มาก็ยิงปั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 ง
มันละทุกคน
ถ้ามันไม่วิ่งมาหานะ
เกาะให้แน่นๆเลย โน้ต A A A
โอ้
อุ้ย
มันไอพีอาเดินจิ้มเลย
อ๋อ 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 อ่าฮะอ่าฮะ อ่าฮะ อ่าฮะ นัวจัดฮะ
เฮ้ยมันบื้ออะไรนักหนาวะ
เราได้3จุดแล้วครับ รีโหลด ระเบิด โอ้โหเหม ไอ้เหี้ยแม่งกระโดดทิ่มเลยอะ
มันเกิดหลังหน้าหลังเลยอะ
โอ้โห
เกิดโคตรมั่ว
มั่วดิ นี่โดนกูบ้างไอ้สัสยังไงล่ะทรมานไหมล่ะโดนกูอะ โดนกูทรมานไหมล่ะโดนกูทรมานไหมล่ะ
แล้วแบบกดแต่ชิปเมนต์เนี่ย เห็นมันจะขึ้นดีเหรอ
โดนกูทรมานไหมล่ะ มาดิมาดิมาดิ มาดิเหมมาแล้ว อ่ะเทียบเลย กลางเทียบเลยเหม กูได้บีโทแล้วเหม
โอ้โห แล้วกด achievement เลยนะ
ได้ละ
มันจะปั๊มเวลไวสุดละ มันน่าจะคูณสองมากด shipment นะ
มึงบอกมานะอย่าเพิ่งยิงกูนะกูจะได้วีโทแล้วไอ้เหี้ยตัวเดียว อุ้ย กูจะได้อยู่แล้ว มาดิวะ
เอ้า เกิดอย่างมั่วเลยดูดิ ผมมาเกิดอยู่กับมันอ่ะ
โอ้โหไอ้เหตุ กรา เอาไปแดกตัด โอ้ โผมา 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 โคล่าโคล่าอยู่
โอ้โห
กูได้สองกูได้สาม
กูดูแมวหน่อยเลย
โอ้โห มันนวลจริง เหมเราโดนน้ำอยู่ ทั้งสองตัวเหม โอ้ยกระสุนหมด
โอ้โหโดนบื้ออะไรเดียววะ
สมมติกระสุนหมดกระสุนหมด อ่ะ กูรอดมาได้ไงวะเนี่ย ไอ้เหี้ยแล้วทำไมเขาโหดจังวะ โอ้โหพีเด โอ้ my god ข้างบนหัว เห็นมันจะแพ้เห็นมันจะแพ้เพื่อนเราไม่สู้เพื่อนเราไม่สู้เพื่อนเราปอดแหก โอ้ยเหมสวย โอ้ เฮ้ยเหมโอ้ย เฮ้ยเหมกูยิงเหี้ยอะไรไม่รู้ไอ้สัตว์ตายหมดเลย เกมนี้ราคากี่บาทประมาณ 2,000 บาทครับ
มันว่ะ
มันไวเหม เหมกูได้บีโท เหมกูได้บีโทไอ้สัตว์มันโดนกูมันโดนกูเหมมันโดนกูมันโดนกู ไม่ไหวกับกูไม่ไหวกับกู
คนแม่งแต่ด่านนี้เลย
ไม่ไหวกับกูไม่ไหวกับกูกูได้นาปาม โดนกูไอ้พวกเวน นี่ไงสัตว์แนวนี้เลยเฮีย โดนกูไอ้เฮีย เอายึดเลยเหม
เที่ยวซ้ายเป็นทางซ้ายว่ะ อยู่แล้วอยู่แล้ว
50 คิวไอสัตว์ แม่งเจออีก ตรงแม่งตัวนี้แหละมีโทอ่ะไอ้เหี้ยเข้ามาดิ เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยมาเลยดู ไอ้ดูมาเลย โคตรมัน โดนกูหมดโดนกูหมด ตรงนี้โดนกูหมดตรงนี้โดนกูหมด ตรงนี้โดนกูหมดโดนกูหมดไอ้เหว แต่ไหนใครว่าไอ้เหี้ย
เฮ้ยบีอยู่
มันที่หมายแล้วโว้ย สโคปว่า โอ้โหไอเหมยิงมัน
เนี่ยเวล 21เลยว่ะ
ไอเหมยิงมันหน่อยไอเหมยิงมันหน่อย
ขึ้นมา 2เวลอ่ะ
เหี้ยกูอย่างตึงกูอย่างตึงตอนเนี้ย
เกมเดียวขึ้นมา2เวลอ่ะพี่
มาเลยมาเลย ใครก็ได้เข้ามาเถอะ โอ้โห เหี้ยนี่แม่งก็ตึงเกิน
ผมว่าต้องเอา EOD
ใช่ ขออภัยในเรื่องเสียงด้วยทุกคนนะ
ท่านอาจจะแตกได้
ตั้งเป้าคมนะเป้าคม ตายไปสอง ตายไปอีกสอง
โคตรแหลกอ่ะ
ตายไปอีก ตายไปอีกสอง ตายไปอีกสอง ได้ยูวี
เซบีอยู่
บีเลยบีเลย เหวออยู่เห็นมันเหวออยู่มันเหวออยู่ เห็นกูได้พีโทอีกแล้ว เห็มยึดเห็มยึดเอ
อันนี้เปิด อยู่ได้อยู่ไม่ไหววะ
เร็ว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 
เปิดแล้ว
อุ้ยกูจะได้นาปาล์มอีกแล้วเฮ้ขาดตัวเดียวไอ้เหี้ย ปืนใครไม่รู้หยิบปืนใครมาไม่รู้ แพ้ว่ะ โอ้ย87 คิว
อย่างมัน
แม่งเอ้ย
ทำไมผมอัพไป2เวล
นี่นี่มึงดูดิรู้นะนี่นี่หมดดงไอ้ตาด
เวล เวล
ลุกขึ้นมาอีกถึงดงไอ้เหี้ย
แต่แม่งโคตรเหมาะโคตร
โอ้โหเป็นยังไงกันบ้างเลยครับคุณผู้ชมยิงกันหูหลับตับไหมไปเลยนะแบบไม่ได้ยินเสียงอะไรแล้วนะครับได้ยินแต่เสียงปืนนะครับแล้วก็ระเบิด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 นะครับโอ้โหถ้าชื่นชอบนะครับกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ช่อง RUNA กันด้วยนะครับผมไปก่อนเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับบ๊ายบาย